มาปีแรกก็กวาดเรียบแล้ว เออร์ลิงของแท้ฮาแลนด์คว้าตำแหน่งนักฟุตบอลยอดเยี่ยม 3 สถาบันเป็นคนที่ 2 ม้วนเดียวจบสำหรับรางวัลประจำฤดูกาล 2022 ถึง 2023 เมื่อดาวซัลโวปีที่ผ่านมา อย่างเออร์ลิงฮาแลนด์คว้ารางวัลจากสมาคมนักฟุตบอลอาชีพอังกฤษไปครองหลังทำผลงาน 53 ประตูจาก 52 นัด พร้อมกับพาทีมคว้า 4 ถ้วยใบใหญ่ทั้งแชมป์พรีเมียร์ลีก แชมป์เอฟเอคัพ บิ๊กเอียร์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก และยูฟ่าซูเปอร์คัพ ควบตำแหน่งนักฟุตบอลยอดเยี่ยมของปีทั้ง 3 สถาบัน ไล่ตั้งแต่สมาคมฟุตบอลอังกฤษ สมาคมนักข่าวกีฬา และสมาคมนักฟุตบอลอาชีพ ต่อจากโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่เคยกวาดมาแล้วในฤดูกาล 2017 ถึง 2018 ซึ่งฮาแลนด์เอาชนะผู้เข้าชิงในสาขานี้ ทั้งบูกาโยซาก้า เควินเดอบรอยน์ แฮร์รี่เคน มาร์ตินโอเดการ์ด และจอห์นสโตน อย่างไรก็ตามดาวยิงวัย 23 ปีกลับพลาดคว้ารางวัลนักฟุตบอลดาวรุ่งแห่งปีจาก PFA โดยผู้ชนะสาขานี้ได้แก่บูกาโยซาก้า ปีกคนเก่งของอาร์เซนอล ซึ่งมีสถิติที่น่าเหลือเชื่อคือ เขาลงเล่นให้กับไอ้ปืนใหญ่ 83 นัดติดต่อกัน โดยในฤดูกาลที่ผ่านมาซาก้าทำไปได้ 14 ประตู 11 แอสซิสต์ เอาชนะผู้เข้าชิงในสาขานี้ทั้งเออร์ลิงฮาแลนด์ มอยเชส ไคเซโด อีแวนเฟอร์กูสัน และจาคอบแรมซี่ ทั้งนี้ PFA ยังประกาศรายชื่อ 11 นักเตะยอดเยี่ยมประจำฤดูกาล 2022 ถึง 2023 ซึ่งแมนซิตี้ส่งเข้าประกวดถึง 5 คน ตามด้วยอาร์เซนอล 4 คน จากนิวคาสเซิลและสเปอร์เข้ามาทีมละคน ประกอบด้วยผู้รักษาประตูอารอนแรมสเดลจากอาร์เซนอล กองหลังวิลเลียมซาลิบาจากอาร์เซนอล ตามด้วยรูเบนดิอาสและจอห์นสโตนจากแมนซิตี้ รวมถึงคนสุดท้ายในแผงหลังคือคีแรนทิปเปียจากนิวคาสเซิล แผงกองกลางประกอบด้วยมาร์ตินโอเดการ์ดจากอาร์เซนอล โรดี้และเควินเดอบรอยน์จากแมนซิตี้ ส่วนในแผงหน้าเริ่มต้นที่แฮร์รี่เคนจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ เออร์ลิงฮาแลนด์จากแมนซิตี้ และบูกาโยซาก้าจากอาร์เซนอลเป็นคนสุดท้าย